หนังไม่หนาพอก็ต้องแตกเป็นธรรมดาก็ต้องมีบ้างแหละที่แตกไวนะต้มนานไปนิดเดียวบางทีเนี่ยถึงกับหนังแตกได้เลยนะครับแต่จริงๆนะทุกคนรู้ป่ะฮะว่ามันมีสาเหตุหลายๆสาเหตุเลยครับที่ทำให้ปลาทูหนังแตกได้ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการที่อุณหภูมิเนี่ยสูงเกินไปนะครับหรือว่าน้ำเดือดมากๆเลยฮะแต่ถ้าถามว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าให้ทำเป็นไฟกลางๆดีกว่าครับคือเราเลี้ยงไฟกลางๆนะครับให้น้ำอยู่ในอุณหภูมิที่เดือดนะครับผมแต่ไม่ใช่เดือดจัดครับแต่ถ้าเกิดให้มาบอกอุณหภูมิเป๊ะๆเนี่ยผมก็คงตอบไม่ได้เหมือนกันครับสาเหตุที่ 2 ที่ทำให้หนังแตกง่ายเลยนะครับก็คือเราไม่ได้หมักด้วยน้ำเกลือก่อนครับแต่ถึงจะหมักในน้ำเกลือแล้วยังไงก็ต้องหมักให้มันนานมากพอครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดปลาตัวใหญ่หมักแค่ 5 นาทีเนี่ยมันก็โหหนังแตกง่ายๆเลยครับเนื่องจากน้ำเกลือเนี่ยนะครับมันจะไปช่วยเคลือบหนังปลาครับผมให้มันไม่หดง่ายๆครับ3ครับอาจจะเกิดจากการเลี้ยงปลาในเข่งเนี่ยโดยที่ผิดธรรมชาติมากไปหน่อยครับอย่างเช่นปลาตัวใหญ่เนี่ยแล้วมันนั่งงอคอหักไม่พอหรือว่าเราทำคอหักแล้วแล้วสักพักหนึ่งมันยืดกลับมาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับแล้วพอต้มเสร็จใช่ไหมปลามันก็จะขยายตัวอยู่ในเข่งเนี่ยทำให้ปลามันบีบกับเข่งแล้วก็ทำให้ปลาหนังแตกได้หลักๆที่ทุกคนเจอก็จะเป็น3เหตุผลเนี่ยแหละครับถ้าใครทำเองเนี่ยสุดท้ายนะบอกไว้ก่อนว่าถ้าไอปลาหนังแตกเนี่ยมันก็กินได้เหมือนกันครับแต่มันอาจจะรูปลักษณ์ไม่สวยแต่ดูไม่น่าทานเท่านั้นเองครับแต่ถ้าถามว่าวันหนึ่งมีปลาหนังแตกเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับของเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแค่ประมาณไม่เกิน10เข่งครับ